ล่าสุดนะคะมีการแถลงไปในเรื่องของแนวทางที่ทางรัฐเนี่ยจะช่วยแก้หนี้ให้กับประชาชนคนไทย สิบจุดสาม ล้านกว่ารายนะคะ โดยการแก้เนี่ยก็มีการแบ่งออกมาเป็นกลุ่ม หก กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกคือเกษตรกรนะคะ มีแนวทางในการพักหนี้เกษตรกรทั้งต้นและดอกในวงเงินไม่เกิน สามแสน บาทต่อราย เป็นระยะเวลา สาม ปี อันนี้เป็นสิ่งที่ทำไปแล้วนะคะ มีมติทางคอรอมอไปตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบหก กันยายน กลุ่มที่สองคือกลุ่มนักศึกษาค่ะ อันนี้จะมีการลดดอกเบี้ยปรับแผนจ่ายเงิน ปลดผู้ค้ำประกัน แล้วก็ถอนการอายัดบัญชีนะคะ อันนี้มีการผ่านคณะกรรมการกยศแล้วนะคะ สามารถดำเนินการได้เลยค่ะ กลุ่มที่สามคือครูและข้าราชการนะคะ จะมีการหักไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะคะ เพื่อว่าให้สามารถมีเงินเพียงพอต่อการดำรงชีพด้วย และจะมีการจัดทำสวัสดิการเงินกู้ข้าราชการนะคะ ที่จะเป็นดอกเบี้ยต่ำให้ด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดำเนินการได้เลยค่ะ กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ จะมีการปรับโครงสร้างหนี้ผ่านคลินิกแก้หนี้นะคะ ผ่อนได้นานถึง สิบ ปี แล้วก็ลดดอกเบี้ยเหลือ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เรื่องนี้ก็ดำเนินการได้เลยค่ะ กลุ่มสินเชื่อและรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะ อันนี้จะกำหนดให้สัญญาเช่าซื้อรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นสัญญาควบคุมนะคะ ตอนนี้สคบก็บอกว่าดำเนินการได้เลย จะมีมีการประกาศนะคะ ไปเมื่อ สิบสอง ตุลาคมแล้วส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือวิสาหกิจขนาดย่อมนะคะ ก็กลุ่ม เอส เอ็ม อี นั่นแหละนะคะ อันนี้จะยกเลิกสถานะหนี้เสียสำหรับวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด และจะอนุญาตให้ปรับโครงสร้างหนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะได้เห็นกันตอนต้นปีหน้าค่ะ